สวัสดีครับ วันนี้พวกผมทีมที่ 7 จะมา present โปรเจกต์ที่ 1 Self Development Activity Project กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการพัฒนาตนเองของนักศึกษาผ่านระบบออนไลน์ วันที่ 13 กรกฎาคม พศ 2564 วันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุรนารีนาถ พระราชกรณียกิจมูลนิธิบ้านบางแค ในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี พระวราชาธินัดดามาศมูลนิธิบ้านบางแคจัดตั้งขึ้นเพื่อให้การช่วยเหลือและสนับสนุนในกิจการของศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการทางสังคม ผู้สูงอายุบ้านบางแค ในด้านที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้รับความสุขทั้งร่างกายและจิตใจ วันที่ 28 กรกฎาคม พศ 2564 วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิรลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจ ด้านการแพทย์และสาธารณสุข พระองค์โดยเสด็จพระราชบิดาและพระราชมารดา ไปทรงเยี่ยมราษฎรในชนบท จึงมีพระราชประสงค์ให้ราษฎรได้รับการรักษาพยาบาลอันทั่วถึง วันที่ 12 สิงหาคม พศ 2564 วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบาทสมเด็จ ราชชนนีพันปีหลวง พระราชกรณียกิจด้านสาธารณสุข สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน โดยจัดหน่วยแพทย์พระราชทาน ตามเสด็จไปรักษาพยาบาลราษฎรในถิ่นทุรกันดาร ยังทรงช่วยเหลือกลุ่มผู้ประสบภัยธรรมชาติ วันที่ 13 ตุลาคม เป็นวันคล้ายสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ด้านพระราชกรณียกิจพระองค์ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ อันเป็นประโยชน์แก่ชาวไทยโดยตลอด 70 ปี โดยพระราชทานกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ คือแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจใหม่
เนื่องด้วยวันที่ 28 กรกฎาคม พศ 2564 วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจด้านสังคมสงเคราะห์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร รัชกาลที่ 10 ทรงมีความห่วงใยต่อผู้ด้อยโอกาสและคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนแออัด พระองค์จึงได้เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมชุมชนแออัดในกรุงเทพหลายแห่ง อาทิ ชุมชนแออัดพระโขนง เขตคลองเตย เขตยานนาวา เนื่องด้วยวันที่ 12 สิงหาคม พศ 2564 วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ด้านความมั่นคงของประเทศชาติ เป็นเรื่องที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงสนพระราชหฤทัยและห่วงใย ในฐานะที่ทรงเป็นประมุขของประชาชนชาวไทย พระองค์ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทุกวิถีทางที่จะช่วยทำนุบำรุงและปกป้องรักษาประเทศชาติ ห่วงใยทหาร ตำรวจ ราษฎร อาสาสมัครทั้งหลายที่ต้องประสบเคราะห์ร้าย เนื่องด้วยวันที่ 13 ตุลาคม วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชกรณียกิจที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงทำเพื่อชาวไทย โครงการแกล้งดินเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงเห็นถึงปัญหาที่ประชาชนพบเจอ
กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ